ทุกคน
สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับผมวันนี้ไม่ได้วาดรูปนะครับวัยรุ่น
เอาเอาเปิดเอาเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ
ตายหาแล้ว
อยู่ในอยู่กันในเกม The Forest
เฮ้ยนี่เอาเอานี้เปล่าเอานี้เปล่า
ผีหลอก วิญญาณหลอน
Full พี วี พี
ฮะเราตีกันได้อีกเหรอ
เออเอาเอาเอา
เขามาเหมือนจะทำเป็น Data Info
น่าจะไอพีแหละ ส skip เลยไหม
อ๋ออ๋อสคริปต์เลยก็ได้นะ
เฮีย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 เมาเมาเมา
โอ้โอ้
ตกเครื่องบิน
วันนี้เราเกมไวครับทุกคน
เกมไวเกมไวเท่ากับจบไวเหรอตายไว
ว้าวตายไว อันนี้อยู่กันในเกม The Forest
โอ้แก้วแก้วไปไหน
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
เฮ้ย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 ทำไมหน้าเป็นงี้เฮ้ย
กูไม่เห็นหน้าตัวเอง
เอ้าแล้วเห็นหน้ากูไหม
กูเห็นหน้ามึงบ่ายครึ่งกูสำ
อ๋อ
ดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ไม่ได้มาวาดรูปนะวันนี้มา เล่น The Forest Gump
ฟอเรสต์กัม วิ่งเลยวิ่งเลยฟอเรส
<laughs> วิ่งไปเลย Forest
หนีออกจากคอ
หนีออกจากเกาะไปให้ได้ มันสับเข้าไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ไปยัง ไหนวะเรียบร้อยอ๋อจริงจุดไฟได้ละ อู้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 
อูเกาะอูเกาะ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 
เราไม่เป็นชาวป่าเราเป็นลิง
วานอนอยากกินเนื้อ
ซอยจุมนุษย์กินคน มีเตาขี่เตาได้อ่าเราเป็น ดราก้อนบอลเว้ยนี่ผู้เจ้าเต่า
ราชาโจรสลัด เราจะเราจะฆ่าเต่า
ลองดูไหม
มันได้เนื้อป่ะ
เอ้ย กูฆ่าน้อง
เราแล่
คนที่ใส่ไม่ดี
เราแล่เต่า
น้องเก็บน้องไว้สักตัวไหม
เออเอาไว้สักตัวแล้วกันเอ้ยดูก่อนว่าเราเอากระดองไปทำโล่ได้ป่ะ
เฮ้ยแก้วนี่แก้วดูมีหัวเต่าแก้วมาเก็บเร็ว หัวเต่า
ไหนอะ
หัวเต่าไปกินได้
เฮ้ยแต่ ใหญ่ก็ได้นะตอนนี้แต่ว่า
นี่ตอนนี้มีสิบอันเลย เอาเล็กเอาเล็กมีอยู่ถ้าเอาเล็ก
อ่ะ เอาใหญ่เลยไหนๆเราก็มาตั้งแล้ว
ไหน ใหญ่เลย เต็มแล้ว
โอเคที่ไปเคาะไม้ต่อเรา
มันได้อยู่ ผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอ
ใช่กูว่ามียอดมนุษย์มาหาเราว่ะ สองตัว
โอเคเหรอ เอาไหมล่ามันเลยไหมล่ามันเลยไหม
เนี่ยจริงมา
ขอกิน
ไม่มาเฮ้ย
ปาเมียมันเลยปาเมียมันเลย
เฮ้ยชิบหายมันโหดจังวะ
ใจบอใจบอรับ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 เฮ้ยเฮ้ยแก้ว
มันโหด
แก้วแก้วตายเหรอ
มันโหดจังวะ
เฮ้ย
ติดติดเรทความรุนแรงแน่นอนครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องห่วงเราตั้งใจ
ไม่เหลือโอ้เดี๋ยวกินโซดาแล้วกัน
นี่เรากินซอยจุเนื้อละมุด
โอ้โซดา โซดาช่วยไหนไหนเนื้อละมุดไหนไหน
เนื้อมนุษย์
เอาดิเอามาย่างดิ ย่างได้ปะ
มันต้องสับมันเป็นชิ้นๆหรือเปล่า
นี่ นี่อย่าไปเผาอย่างนี้เลย
นี่ไงได้ได้ได้นี่นี่เห็นป่ะ
จริงอ่ะ
นี่นี่กูเอาไปย่างแล้ว
โอ้มี
ไอ้ <laughs> ซอยจุเนื้อมนุษย์
<laughs> ไอ้นี่มันก็ ไอ้นี่มันก็โหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเรา ส่วนนี้ก็
ไป ออก
ขอตัว